สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่าย สำหรับพยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ช่วงบ่ายคาดว่าจะมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมคาดว่าจะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน